สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอาสองตัวละครนี้กัน quest แรก ได้รับตั๋วจากการเล่น Green Hill Trial นะฮะ ก็คือให้เราเนี่ยไปเล่น Time Trial ในด่าน Green Hill Zone แล้วพอเราเล่นจบเนี่ย เราจะได้ตั๋วมา 15 ใบนะฮะ หากว่าเราทำเวลาดีพอนะ หากว่าเราทำเวลาไม่ดีพอตั๋วมันก็จะลดไปทีละ5อะไรประมาณนี้นะฮะ ของรางวัลก็คือนินจาชาวนั่นเองฮะหรือว่าชาวใส่ชุดนินจานั่นเอง หลังจากเราเล่นจบเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วมา 15 ใบนะฮะ quest ที่ 2 นะฮะ เก็บ Chaos Orb ใน Green Hill Zone ก็คือการเก็บลูกแก้วอะไรพวกนี้นะฮะ มันเป็นลูกแก้ว Experience นั่นเอง ก็เราให้ต้องเก็บให้ครบ 4,000 นะฮะ ของรางวัลคือเหมือนเป็น trail ทรงควันอะไรประมาณนี้นะฮะ ควันนินจา quest ที่ 3 นะฮะ ได้รับตั๋วจาก Lost Valley Time Trial นั่นเอง ก็คือให้เราเนี่ยไปด่านที่ Lost Valley แล้วเราก็ทำ Time Trial นั่นเอง ของรางวัลคือนินจาชาวนะฮะ เหมือนเดิมเลยนะ แต่แค่เมื่อกี้จะได้ 2 ตัว แต่อันนี้จะได้ 3 ตัวนั่นเองฮะ quest ที่ 4 เก็บ Chaos Orb ใน Lost Valley Zone ก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็เก็บลูกแก้วเหมือนกันนั่นเองนะฮะ ของรางวัลก็อีกเช่นเคยฮะ trail ส่งควัน สุดท้ายแล้วนะฮะ ให้เราจัดการแบทนิกใน Green Hill Zone หรือว่า Lost Valley Zone ก็ได้นะฮะ เฉพาะ2โซนนี้นะ ถ้าเป็นโซนอื่นมันจะไม่นับนะฮะ ของรางวัลก็คือ Shadow Fast Train นั่นเอง ต่อไปเป็นตาของ Kunoichi Rouge นั่นเองฮะ ไอตัวนี้มันเป็นระดับ Exotic นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีภารกิจให้เราเนี่ยหาพระคัมภีร์หรือเป็นคัมภีร์นินจา 20 อันนะ มันจะซ่อนอยู่ใน Green Hill Zone 10 อัน ซ่อนอยู่ใน Lost Valley 10 อัน ถ้าอยากรู้ว่ามีที่ไหน ไปดูเลยครับผม อันแรกนะฮะจะอยู่ตรงหลังป้ายอีเวนต์นะครับผม อันที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะ ตามผมมาเลยครับ มันอยู่ตรงนี้ มันเป็นเหมือนเป็นเขานะฮะ เรียกว่าเขาได้ไหมวะ <laughs> อันนี้คือผมเก็บไปแล้วนะฮะ ก็เลยมองไม่เห็นนะฮะ พอดีตอนนั้นแบบจู่ๆก็อยากนึกอยากอัดคลิปก็เลยอัดเลยนะฮะ โอเคฮะ ไปที่3กันเลย อันนี้3มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ มันอยู่ตรงเนินเขาของลูปเดอลูปอันใหญ่นั่นเอง มันจะมีสปริงให้เราขึ้นมาอยู่นะฮะ อันที่4ตามผมมาเลยครับผม มันจะอยู่บนเรียกว่าไงดีวะ เป็นอันนี้นะฮะ เป็นบ้านของเทลอะไรประมาณนี้ ต่อไปอันที่5นะครับ อันที่6นะครับ อันที่7นะฮะ ต่อไปอันที่8นะครับ ต่อไปอันที่9นะครับผม ต่อไปนะฮะอันสุดท้ายของ Green Hill Zone แล้วนะครับ อันที่10ต่อไปนะฮะ เราไป Rose Valley Zone กัน จุดแรกนะฮะ อยู่ไม่สิ จุดที่ 11 นั่นเอง จุดที่ 11 ถ้ารวมแล้วนะ จุดที่ 11 นะฮะ หรือว่าอันที่ 11 น่ะ จะอยู่ข้างบนพีระมิด ของ Lost Valley ตรงนี้นะฮะ จุดที่ 12 นะฮะ ตามมาเลยฮะ จุดที่ 13 นะครับผม
Welcome to the mind of a different kind. We've been growing slowly. Think I'm on 11, but I'm on a 9. Guess you don't really know me. Running from the past is a losing game. It never brings you glory. Been down this road before. Already know the story. Follow me. I'm standing on the
จุดที่ 14 ครับผม จุดที่ 15 นะครับผม จุดที่ 16 นะครับผม จุดที่ 17 นะฮะ 18 นะครับผม ต่อไปนะ 18 ต่อไป 19 นะครับผม สุดท้ายแล้วนะฮะ อันที่ 20 นะฮะ มันจะพิเศษหน่อยนะ คือเราจะต้องเนี่ยไปเล่นLost Valley Time Trial อันที่ 3 นั่นเองนะฮะ ประมาณตรงท้ายๆนะฮะ มันจะอยู่ตรงนั้นเลย ตรงนี้แหละ นี่นะฮะ โอเค เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับคลิป Sonic Speed Simulator สอนเอาตัว Ninja Shadow กับ Kunoichi Rouge ทุกคนคิดว่ามีประโยชน์ไหมถ้าหากว่าคลิปมีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเด้อ โอเค เพราะฉะนั้นผมไปละ บุยบุย
Standing here, the way ahead's becoming clear. All across these new frontiers, in my hands I hold the ones I love. Walk forward through the cold dawn, always to new horizons.